สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล นะฮะ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้อง หลังจากที่พวกเราได้รวมกลุ่มปฏิบัติธรรมในนามกลุ่มเรือสำเภาทองเสร็จแล้วพี่น้อง ออกมาจากบ้านฝนฟ้ากระหน่ำตกมาอย่างหนักมากเลยพี่น้อง ตกเทดังหลังคาจนดังนะ ดังกว่า ตกแรงกว่าทุกครั้งนะฮะ เพิ่งซาไปเมื่อกี้นะฮะ อย่างน้อยก็ประมาณ 20 นาทีได้ พี่น้อง เหมือนว่าพายุเริ่มเข้ามาถี่เรื่อยๆ อย่างน้อยพระพิรุณท่านก็โปรดโปรยปรายมาทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะฮะ ใครที่หว่านข้าวลงนาแล้วก็คงแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้หว่านทำใจหดหู่นะฮะ เพราะว่าหว่านแล้วก็เจอน้ำท่วม หว่านเจอน้ำท่วมทีนี้ปัญหาก็คือข้าวไม่งอก พันธุ์ข้าวเสียหายนะพี่น้อง แต่ของเราก็ว่าไปก็โชคดีนะฮะ เพราะว่าเราหว่านไปล่าสุดผ่านไปแล้ว 6 วัน 6 วัน 7 วัน 6 วันนะพี่น้อง ผ่านไปแล้ว 6 วันก็อย่างน้อยก็คือแม่โพสพได้ลงสู่พื้นดินแม่ธรณีแล้วนะฮะ ก็คงจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าตราบใดที่ฝนยังไม่มาหนักกว่านี้นะฮะ ถ้ามาหนักกว่านี้ก็ไม่แน่ ถ้าน้ำเจิ่งนองมาหรือท่วมขึ้นมาก็ทำใจลำบาก ถึงแม้ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญ <coughs> จะมีการแล้งนะ ทำให้เกิดฝนแล้งข้ามปี แต่พอความเป็นจริงแล้วพี่น้อง หลังจากที่ทางสำนักพระราชวังได้ทำพิธีในวันพืชมงคล แล้วก็โหรหลวงก็ได้ทำนายทายทักว่าพระโคกินเหล้านะ พี่น้องจำไว้เลยนะครับ พระโคกินเหล้าเมื่อไหร่ ปีนั้นน้ำท่าจะมาแรงนะครับ น้ำท่าจะมาแรง แต่เราก็ยังไม่รู้ ต้องรอพิสูจน์ตามต่อไปนะว่าฝนฟ้าจะตกลงมาเพื่อช่วยเกษตรกรชาวนาชาวไร่ได้ลืมตาอ้าปากนะหรือเปล่านะ พี่น้องก็ต้องติดตามดูกันนะครับ เมื่อกี้ตกมาอย่างหนักผมออกมาถ่ายไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามาสาดแรงนะครับนะ พอซามาก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชม อย่างน้อยก็เก็บบรรยากาศสดชื่นนะ ยามนะฝนฟ้าโปรยปรายผ่านลงมาแล้วนะครับ น่าจะหยุดแล้ว แต่ว่าเมฆนะก็ยังมืด เมฆก็ยังมืดทะมึนไปทางนี้อยู่นะฮะ อาจจะมาอีกก๊อก อีกก๊อกหนึ่งนะฮะ อาจจะมาก๊อกสอง ก๊อกสองดูพี่น้องดูนี่มืดนะฮะ เงาฝนมามืดเต็มนะฮะ ถ้ามาล็อตนี้ก็น่าจะแรงเหมือนเมื่อกี้ หลังคากระแทกอย่างแรงนะฮะ ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวก๊อกสองก๊อกสามมา เพราะเมื่อคืนก็มีก๊อกมารอบดึกนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ